สวัสดีค่ะ
สารพันสารพัดสารพันนะ ถ้าเราดูเนี่ยเหมือูนกับ
ด ขนมจีน
การเลือกตั้งสสนี่แหละมันไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่วงการนี้วงการเล็กๆเรามองเล็กๆนะแต่ความจริงอาจจะไม่เล็กก็ได้เพราะเครือข่ายทุกคนนี่มีความเป็นตัวของตัวเองนะที่มารวมกันนี่บางครั้งนี่ความ
แกงเขียวหวาน
เขาเรียกว่าความต้องการอาจจะไม่เหมือนกันบางคนมาเพื่อมีความสุขนะ สวัสดีคุณแม่จินตนานะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมครับผมต้องขออภัยที่ไม่ได้ทักทุกท่านเพราะช่วงนี้เป็นช่วงพูดคุยเนาะก็อยากอ่านอยู่กลัวจะไม่ไปไม่มานะ
อืม
ก็ขออภัยนะ ทีนี้ พอไม่ได้ตามที่หวังคือไม่เป็นไปตามทิศทางที่ตัวเองต้องการนะ อะไรช่องด่าไปมาไม่อยากดูแล้วก็ยอดตกกันเป็นแถวนะครับเรื่องด่ากันไปนี่ส่วนมากก็คือพวกเรานี่แหละแต่บางครั้ง แม้ไม่เข้าไปก็ได้ดู พอคืออาจจะไม่อยากดูคนนี้คนบางคนหรอกนะ แต่ <coughs> ก็ดูคนนี้จากช่องที่เราชอบนี้นะก็พอได้ดูพอได้เห็นแนวทางอยู่ว่าตอนนี้มันก้าวไปถึงไหนแล้วบางทีอากัปกิริยาแห่งการโกรธแค้นเนี่ย
หืม
มันมากกว่าสิ่งที่จำเป็นนะคือยังไงล่ะถึงบอกว่ายากมากกว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือมันแรง กว่า ที่มั้งจากนู่นมาถึงนี่ แล้วเรื่อง
อู้
ไอ้วันนั้นที่ปอนทำน้ำให้เขาผู้หญิงหรือผู้ชาย
หนึ่งที่ผม คือติดใจนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ผมก็อยู่ใน
ได้ไปครึ่งแก้ว
แวดวงนี้อยู่
ฮะ
มันได้ไปครึ่งแก้ว
ก็คือเรื่องเสื้อ
เขาจ่ายเท่าไหร่
20
เสื้อนี่
ผมบอกเอา20พอ
ถ้าพูดตามจริงแล้ว
แล้วเขาบอกกินแล้วเป็นไง
การที่ให้เงินไปแล้วไม่ได้ซื้อเสื้อ
เขาบอกอืมก็ได้อยู่นะ อร่อยดี
ไอ้นั่นคือเสื้อยังไม่มี
ปันได้คือแก้ว
อะไรอ่ะมันทำไมมันดูขนาดนั้นอ่ะเจ้าขาไปไหน
ของผมนี่คุณสาสานะ
เจ้าขา
จากฮ่องกงนี่
แม่ชาเขียวกินกับแม่จ๋า
ซื้อให้ ประมาณ 3-4 เดือนเลยนะถึงได้แล้วได้ก็ได้
หนูไม่กินขนมจีนเหรอ
ไปเมืองฉะเชิงเทรา
แขนยาวก่อนด้วย ได้แขนยาว
ฮะ
จะไปเมืองฉะเชิงเทรา
วันนั้นเนี่ย3 ตัว
ไม่ทำอะไร
ก็แจก
ไป
YouTube ซึ่ง
เทคนิค
เป็นเครือข่ายเนาะ
ไปสมัครเรียน
แล้วตอนหลังก็ส่งมาอีก 3 ตัวเป็นเสื้อแขนสั้น
สมัครเรียนไอ้หลังเรียนเหรอ
ถ้าดูจากกรอบที่เขาทะเลาะกันเนี่ย ที่บอกว่าเอาเงินไปหมุนก่อนอะไรนี่ คงพูดในเรื่องที่ว่า คือวันนี้ไม่ชอบหน้ากันแล้วจึงพูดเหมือนกับให้เหตุผลหรือให้ข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันความจริงแล้วตอนนั้นในเรื่องเสื้อนี่ถอยเวลามานานมากนะครับ ถ้าผมดูนี่ก็น่าจะ เลย คือวันที่เราไป ที่ ไปฉลององค์ปู่เหรอ หลังบ้าน วันที่9ใช่ไหมที่เราได้เสื้อ3ตัวนะ
ใช่
เป็นแขนยาวใช่ไหมวันนั้น
วันนั้นเป็นแขนยาว
แล้วหลังจากนั้นอีกก็ไม่น้อยนะก็ถึงได้พร้อมกัน น่าจะใกล้เคียงกับลูกแก้วด้วย
เอาเสื้อมาก่อน
เสื้อมาก่อนอยู่เนาะแต่ก็หลังกันหลายอาทิตย์อยู่เนาะประมาณ4 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนู่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าใน กลุ่มที่เสื้อนี่ ถ้าเป็นเสื้อสีขาวนี่ ก็การที่บอกว่าใครเอาเงินไปหมุนก่อนอะไรก่อนเนี่ย <coughs> เขาไม่ใช่เพราะว่าเขาแจ้งอยู่แล้วเสื้อไม่มีทำไม่ทันนะก็อย่างอื่นผมไม่ได้ลงรายละเอียดหรอกแต่ ก็ สวัสดีพี่อุไรวันนะครับแล้วก็ตื่นแล้วจ้ะอ๋อเช้าเนาะที่โน่นสวัสดีนะครับ ทีนี้เรื่องเสื้อ หรือเรื่องอื่นเนี่ย มันอาจจะเป็นการไม่เข้าใจกันแต่สิ่งที่เรามองก็พูดคล้ายๆสุเทพเนาะสุเทพว่าใครโกงไงผมไม่รู้หรอกผมไม่เกี่ยวข้องอะไรตรงนี้ผมก็คือผมไม่พูดเหมือนอย่างนั้นสักทีเดียวนะ ก็คือผม <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วดูตารางที่เถียงกันไปเถียงกันมานี่ ไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ยังไงก็เคลียร์กันเองคุยกันเองแต่ประเด็นหนึ่งซึ่ง ผมคล้อยตามนะส่วน บางคนก็บอกว่าเลือกข้างผิดเนี่ยเสียหายไปเลยผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเลือกข้างใครแต่สถานการณ์เหมือนวันนี้นี่ผมบอกเลยว่าใครก็ตาม ที่ไป เขาเรียกว่าอะไรร่วมกลุ่มดีกว่าจะบอกว่า <laughs> สมสุมมั่วสุมอะไรมั่วสุมไม่ได้นะมั่วสุมนี่ยังเป็นคำที่ใช้ได้อยู่นะกับฝ่ายตรงข้ามนี่ผมไม่โอเคเพราะอะไร ไม่มีความคิดที่จะปลองดองนะ <laughs> ก็คือยังไงเขาบอกว่าเราโง่ เราก็บอกว่าเขา โคตรโง่เลย ดูอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย โอ้เขาก็จัดเราหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนสองคนเนี่ยต่างคนต่างไม่ชอบกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไป สู้เหียพูดคุยกันแล้วประเด็นหนึ่งซึ่งติดใจนิดหนึ่งนะก่อนจะไปคุยเรื่องคดีที่ <coughs> จังหวัดอะไรนะ จังหวัดอะไรนะที่เขาลงไปกันเนี่ย
ทำตรง
นครปฐมเนี่ยขอพูดตรงนี้ก่อนอันหนึ่งที่ผมสังเกตนะ ความคิดของใครบางคนเนี่ย จะเหมือนกัน ครั้งหนึ่งที่คนใส่หน้ากากเนี่ย เคยขู่ตอนนั้นคือทะเลาะกันกับ หน้าขาว แล้วก็ไปขู่ป้าแตน มาให้บังคับหน้าขาวไป
ขี้สงสัยนะเราอ่ะอุ้ย
ขอโทษ เพราะเรื่องจะเหมือนกับจะไม่สมหวังก็คือเขาจะไม่บังคับไม่เกี่ยวข้องอะไรทำนองนี้เขาเป็นคนละเรื่องนะ จะให้ป้าเขามาพูดทำไม ก็มีการขู่ด้วย
แต่ระวังมันเลียมือนะ
ประมาณว่าเดี๋ยวก็ไม่คนมาซื้อของหรอก คือความคิดของสองคนนี้จะคล้ายกันคิดว่าตัวเองมีอิทธิพล ต่อ FC เนี่ย ผลคืออะไรครับเมื่อแยกตัวไปแล้วเนี่ย ภาษาที่พูดกันตอนนั้นคือเมื่อถูกถีบออกไปแล้วเนี่ยหาการดูรู้เลยก็จะมีครับคนดูประมาณ 5-6 พันคนแต่ 5-6 พันเนี่ยเป็น FC เขาหมดจริงหรือเปล่าหรือเป็นพวกเรานี่คอยไปสอดส่องว่ามันพูดอะไร เพราะฉะนั้นนี่ ความคิดที่บอกว่าเหมือนกันก็คือ คนคนนี้ก็คิดเหมือนกันว่าตัวเองนี่เหมือนกับใหญ่นะสั่งใครก็ได้เอาประมาณว่า
เผ็ด อื ม
<laughs> สั่ง ใครที่จะสนับสนุนชัยพล ไม่สนับสนุนก็ได้เห็นไหม ทะเลาะกันเรื่องอื่นก็มาโยงตรงนี้แหละเนาะ คนนั้นก็ทะเลาะกับจกนาก็จะมาขู่ว่าจะไม่ให้คนมาซื้อของที่บริษัท มันสถานการณ์เหมือนกันสองคนนี้คิดเหมือนกัน นี่เหมือนกันไปทะเลาะใคร ผมมองกรอบคนนี้นี่ต่างจากคนนั้น เยอะเลยนะ
ไม่จะมึงพูด
คนนั้นเนี่ยคือตอนออกไปก็แค่ตาม ไอ้กากออกไปประมาณนี้ เพราะว่าเขายังไม่ชี้ชัดแน่นอนแต่จะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีอะไรที่บอกกันอยู่ประมาณว่าบอกให้รู้อยู่ แต่คนนี้ไม่เหมือนอย่างนั้น
เผ็ด
ก็คือการออกไปของเขาเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปนะแต่การที่จะก่อเรื่องนี่มันจะทำให้
ตัวก็เล็ก
YouTube เนี่ย เหมือนกับแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะ
ตัวยาวแค่นี้เอง
บังเอิญว่า
ตัวยาวแค่นี้เอง
หลายคนมีแนวความคิดที่
ตัวเล็กเท่ามือน่ะ
ก็คือยังไงสะบัดนะ
ตัวเล็กเท่ามือเนี่ย
จะมาเกาะมาอะไรให้เขาคือมา
ตัวเล็กเท่ามือนั่นน่ะ
เกาะมาเกี่ยวเพื่อให้เขาร่วมวง ความวุ่นวายนี่เขาไม่ร่วมเขาสะบัดมือหนีคุณจะทวงว่าคุณเคยจ่ายคนให้เคยเขาไม่สนแล้วเพราะอะไร <laughs> มันยังไงล่ะบอกผมเคยบอกแล้วนะว่า YouTube ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยสัมผัสคนมามากมายนะไม่ใช่สัมผัสคนคนเดียวแต่ละคนนี่บางคนนี่เกือบแสนซับแน่นอนอย่างน้อยก็มีคนที่เขาสนิทเนี่ย เป็นหลายร้อยคนอาจจะเป็นพันๆคนเพราะฉะนั้นเขาเห็นโลกกว้างมาพอสมควรไม่ใช่ว่าระดับนี้จะสามารถเขาเรียกว่าครอบงำยูทูบเบอร์ได้ มันคงไม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ผมบอกว่าไปมากกว่าที่สุเทพไปนะที่บอกว่าเหมือนกับยายอะไรนักรบภูพานอ่ะเพราะว่าคนนี้เนี่ยไปลักษณะที่หนึ่งความพร้อมก็เยอะฝ่ายนั้นก็คงอยากได้ ไป support นะถ้ามีเงินจริงเนาะไป support กลุ่มเขาให้มีค่าใช้จ่ายในการ ทำลายป้อมยามของชัยพลสไตล์เดียวกันนะเมื่อออกไปแล้วก็คือ ทะเลาะกับคนอื่นก็มาโกรธชัยพล นะสุดท้ายกูจะเอามึงแรกๆไม่ด่านะครับแต่ต่อไปมาแล้วครับ คนที่บอกว่าเป็นสหายมากันมาทั่วเชื่อนาตาปีก็ยังแซะ ก็ยังแซะยังนั่นยังนี่ ส่วนคนที่บอกว่า ฉันนี่แหละจะเป็นคนช่วยชัยพลรอดคุกโอ้โห
เรื่องหนึ่ง
ออกไปนี่แต่งเพลงเลยนะ เพลงอะไรที่มาเปิดอะไรบักภาคอะไรของเขาเนี่ยโอ้ยผมว่านี่ ถ้าโลกนี้ใช่คนใส่ใจกว่านี้นิดนึงนะเป็นบ้า มาเจอพวกนี้นี่เป็นบ้าเพราะอะไรพวกนี้นี่ชอบคิดไปก่อน คิดไปเองแล้วคิดยังไงคิดเหมือนกับตัวเองยิ่งใหญ่ ประมาณนี้เนี่ยยิ่งใหญ่เรื่องทุนคนก่อนยิ่งใหญ่เรื่องบารมี ส่วนคนหัว ฟึดๆเนี่ยคือยิ่งใหญ่อะไรโอ้ยิ่งใหญ่ด้วยความรู้กูไปมึงตายแน่กูสุดยอดเด็กความเก่งรู้วิธีฟ้องวิธีร้องใครจะฟ้องจะร้องต้องถามเขานี่ยังบอกอยู่มึงมาถามกูนี่นะ ถ้าจะร้องมึงทำยังไงถ้าจะฟ้องมึงทำยังไง ผลสุดท้ายไปยุ่ว่ามึงต้องลงชื่อในคำฟ้องนะจะบ้าเหรอ เขาไม่ได้ฟ้องศาล
โอ้ย เป็นเรื่องอีกแล้ว
เดี๋ยวพอลล่าขอลงไลน์ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อ EP 2นะขนมจีน ยังไม่หมด ยัง
W หรือ Facebook Fanpage กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมให้บริการเมษายนนี้นะครับ
สาวน้อยสาวน้อยยินดียินดี ยินดียินดี ยินดี น้องเจ้าขา
ฟ้องนะจะบ้าเหรอ เขาไม่ได้ฟ้องศาล
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปรากฏเลยนะ